เรื่องสั้นนิยายเสียงเรื่องความรักของเมียเจ้านายณบ้านหลังหนึ่ง สวัสดีนะครับ ผมมีชื่อธงครับ ผมเป็นหนุ่มโสดที่ยังไม่ได้มีเมีย และตัวของผมเองก็อยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็ก พ่อกับแม่ของผมไปมีครอบครัวใหม่แล้ว แล้วก็ปล่อยให้ผมอยู่กับลุงและป้านะครับ ลุงกับป้าของผมส่งให้ผมเรียนจบแค่ม.6 เท่านั้น หลังจากนั้นผมก็ต้องเริ่มทำงานเองตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา เพราะลุงกับป้าไม่เคยให้เงินผมใช้เลย เพียงแค่ให้อยู่บ้าน ส่วนถ้าผมอยากได้อะไรที่มันมากกว่านั้นเช่น เสื้อผ้าใหม่ๆ หรือว่าของใช้ส่วนตัวที่ไม่ได้จำเป็น ผมต้องทำงานหาเงินเอาเองนะครับ และตอนนั้นผมก็ยังเด็กมาก ผมก็เลยไปขอเขาล้างจานล้างชามตามร้านอาหารตามสั่ง แต่มันก็สามารถจะเก็บเงินมาซื้อของได้ และในจังหวะนั้นเอง ผมได้รู้จักกับลุงคนหนึ่ง ซึ่งลุงคนนี้เขามีชื่อว่าลุงเวียง ลุงเวียงแกเป็นช่างผู้รับเหมาก่อสร้างบ้าน แล้วก็จัดสวนต่างๆ วันนั้นลุงเวียงแวะมากินข้าวที่ร้านนะครับ เมื่อลุงเวียงเห็นผมก็แนะนำผมว่า เฮ้ย นี่พ่อหนุ่ม เข้ามานี่หน่อยสิ ลุงมีอะไรจะถามหน่อยน่ะ ผมจึงเดินเข้าไปหาลุงเขา แล้วก็เอ่ยถามว่า มีอะไรเหรอครับลุง หรือว่าจะสั่งอาหารเพิ่มหรือเปล่าครับ ว่ามาได้เลยครับลุง เดี๋ยวผมจะไปบอกเจ้าของร้านให้ ลุงเวียงจึงบอกว่า เฮ้ย เปล่าเปล่าไม่ใช่เรื่องนั้น พอดีว่าลุงกำลังต้องการคนงานไปช่วยลุงหน่อยน่ะ ลุงเห็นว่าเองอ่ะน่าจะพอทำได้ รูปร่างกำยำ เองสนใจไปทำงานกับลุงไหมล่ะ รับรองว่าค่าแรงได้ดีกว่าที่นี่อย่างแน่นอนนะ ผมรู้สึกดีใจมากๆ ที่ลุงเวียงมาชวนผมไปทำงานด้วย ผมจึงตอบรับคำไป แล้วก็เดินทางไปกับลุงเวียงเขา พร้อมกับคนงานอื่นๆด้วย เมื่อผมไปถึงก็พบว่า มันเป็นที่ดินที่อยู่แถวๆทะเลเลยครับ แล้วก็มีวิวภูเขา ลุงเวียงได้รับมอบหมายให้มาสร้างบ้านพักอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อผมทำงานกับลุงเวียงไปเรื่อยๆ จนบ้านใกล้จะเสร็จแล้ว ผมสังเกตได้ว่า บ้านที่ผมกำลังสร้างอยู่นั้น มันเป็นบ้านรูปร่างทันสมัยมาก แบบตัวบ้านเป็นรูปทรงตัวแอล แล้วก็มีการขุดสระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้าน มีห้องรับแขก มีครัว built-in อย่างหรูหรามาก มีห้องนอน3ห้อง แล้วก็มีการจัดแต่งสวนหลังบ้านได้อย่างลงตัว ผมเห็นแล้วรู้ดีเลยว่าราคาบ้านหลังนี้ไม่ใช่น้อยๆแน่ๆ และแล้วเมื่อผมกำลังทำงานจัดสวนอยู่หลังบ้าน ก็มีผู้ชายวัยกลางคนเดินมาดูผม ดูท่าแล้วเขาคงจะเป็นเจ้าของบ้านนี่แหละครับ เขาเดินมาเอ่ยถามผมว่า ที่สวนหลังบ้านที่กำลังจัดอยู่ นายเป็นคนจัดเองใช่ไหม หรือว่ามีคนมาช่วยนายจัดก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ผมก็เลยบอกว่า อ๋อ ใช่แล้วครับ พอดีว่าลุงเวียงที่เป็นผู้รับเหมาบ้านหลังเนี้ย เขาได้สั่งให้ผมมาจัดสวนหลังนี้ครับ เพราะว่าลุงเวียงเขาเห็นว่าผมน่าจะทำได้ดี แล้วสรุปมันดีหรือไม่ดีเหรอครับ ผมจะได้ปรับปรุงทำใหม่ให้นะครับ ผู้ชายคนนี้จึงบอกว่า อ้อ ดีสิ มันดี มันดูสวยงาม แล้วมันก็ลงตัวมากๆนะ ว่าแต่หลังจากเสร็จงานที่บ้านของฉันแล้ว นายได้ไปทำงานต่อที่ไหนไหมเนี่ย ผมจึงตอบว่า ยังไม่รู้เลยครับ เพราะว่าลุงเวียงยังไม่ได้บอกผมเลย ว่าจะต้องไปทำงานที่ไหนต่อ แล้วมีอะไรหรือเปล่าครับ ถึงได้ถามแบบนี้ ชายคนนี้จึงแนะนำตัวเองว่า คือฉันมีชื่อว่า ชูนะ ใครๆเขาก็เรียกฉันว่าเสี่ยชูน่ะ และฉันเองเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เอง ฉันเห็นว่านายจัดสวนได้ดีออกมาสวยงามมากๆ ฉันก็เลยอยากจ้างนายมาเป็นคนสวนประจำบ้านของที่นี่ นายสนใจไหมล่ะ นายจะได้ไม่ต้องไปตะลอนตะลอนทำงานที่อื่นไกลๆไง ส่วนเรื่องกินเรื่องอยู่น่ะ นายก็พักที่นี่แหละ เดี๋ยวฉันจะสั่งให้ทำบ้านพักคนงานขึ้นมาหลังหนึ่งนะ ตรงนี้เลย โอเคไหม เมื่อผมฟังข้อเสนอของเสี่ยชูแล้ว แล้วก็มานึกไตร่ตรองดูดีๆ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมต้องปฏิเสธไป ผมก็สู้ทำงานอยู่ที่นี่ดีกว่า เพราะงานมันมั่นคงดีแล้ว และเมื่อผมคิดได้แล้ว ผมก็ตอบไปเลยว่า โอเคครับเสี่ย ผมตกลงจะทำงานอยู่กับเสี่ยที่บ้านหลังนี้นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ หลังจากนั้นเสี่ยชูก็ยิ้ม แล้วก็เดินไปข้างหน้าบ้าน เพื่อสั่งงาน แล้วหลังจากนั้นก็มีการสร้างบ้านพักคนงานอยู่ข้างหลังบ้านขึ้น ซึ่งพอหลังจากที่ทุกอย่างทำเสร็จแล้ว ลุงเวียงก็ได้พาคนงานคนอื่นๆกลับไป เหลือไว้เพียงตัวผมเท่านั้นที่ยังอยู่ที่นี่ เสี่ยชูก็เลยให้เงินผมมาก้อนหนึ่ง แล้วก็พาผมไปซื้อชุดที่นอน แล้วก็ของใช้ส่วนตัวของผม ผมรู้เลยนะครับว่าเสี่ยชูเป็นคนใจดีมากๆเลยครับ เพราะเสี่ยจะคอยถามไถ่ผมอยู่ตลอดเวลาเลยว่า ผมอยากได้อะไรอีกไหม ผมก็ได้แต่เพียงส่ายหัวครับ เพราะของที่มันจำเป็นมันก็ได้ครบหมดแล้ว ผมเกรงใจเสี่ยเขามาก เมื่อได้ของครบ เสี่ยก็พาผมมาที่พักของคนงาน แล้วก็บอกผมว่า ยังไงก็ฝากดูแลบ้านหลังนี้ทีนะ เพราะนานๆทีอ่ะ ฉันจะมาที่บ้านหลังนี้น่ะ แต่ว่านายจะไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ด้วย ด้วยความที่ผมเป็นแค่ลูกจ้าง ผมก็เลยไม่กล้าที่จะถามอะไรมาก ได้แค่ยิ้มแล้วก็พยักหน้าไป หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันก็มีรถยนต์คันหนึ่ง ขับมาส่งผู้หญิงหน้าตาดีมาก และที่ผมดูๆแล้ว เธอน่าจะมีอายุมากกว่าผมนิดหน่อย ผมก็เลยได้แต่จัดสวน แล้วก็ทำความสะอาดหน้าบ้านไป โดยที่ผมไม่กล้าเดินไปถาม เพราะรู้เลยว่า เธอต้องเป็นอะไรกับเสี่ยชูแน่ๆ ถึงได้มีกุญแจบ้าน พอสักพัก ผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาบอกว่า นี่นี่นาย แถวเนี้ยมีอะไรกินมั่ง พอดีฉันหิว ช่วยออกไปซื้อของกินมาให้ฉันหน่อยสิ ผมจึงถามว่า แล้วนายหญิงจะมาเอาอะไรเหรอครับ ผมจะได้ไปซื้อมาให้ แต่แถวเนี้ย มันก็มีของแบบเดิมๆทั่วไปนั่นแหละครับ นายหญิงคนนั้นจึงบอกว่า งั้นฉันขอเป็นส้มตำแล้วก็พวกเครื่องเคียงของส้มตำก็แล้วกัน ฉันไม่ได้กินมานานแล้ว เสี่ยไม่ยอมพาฉันไปกินเลย เขาชอบบอกว่ามันดูไม่สะอาดน่ะ ผมละงงเลยครับ เพราะคนอย่างนี้ทำไมถึงชอบกินส้มตำ แต่ผมก็ได้แต่รับเงินมา แล้วก็ออกไปซื้อมาให้ หลังจากที่ผมซื้อจนครบแล้ว ผมก็เอามาให้ แล้วผมก็ไปทำงานต่อ แต่นายหญิงได้บอกว่า มากินด้วยกันสิ ฉันไม่ถือสาหรอกนะ ฉันอยากจะมีเพื่อนคุยบ้างน่ะ ผมก็เลยไปนั่งกินกับนายหญิงด้วยครับ เธอก็เล่าให้ผมฟัง ผมก็เลยรู้ว่าเธอมีชื่อว่าเหมียว และเธอเองเป็นเมียเก็บของเสี่ยชูครับ เมื่อก่อนเธออยู่แต่คอนโดคนเดียว เพราะเสี่ยชูไม่ได้ออกไปไหน พอเมียของเสี่ยชูรู้ว่า เธออยู่ที่คอนโด เสี่ยชูก็เลยมาปลูกบ้านหลังนี้ แล้วก็ให้เธอมาอยู่ที่นี่ครับ ผมก็เลยได้แต่นั่งยิ้มยิ้มแล้วก็พยักหน้า ทุกครั้งเมื่อเธอเล่ามา หลังจากที่กินส้มตำกันเสร็จแล้ว ผมก็ออกไปจัดสวนข้างหลังบ้านต่อ พอสักพักหนึ่ง ผมสังเกตได้ว่า มีคนมาเล่นน้ำอยู่ที่สระว่ายน้ำหน้าบ้าน พอผมเดินไปดูก็พบว่าเป็นนายหญิงนั่นเอง เธอลงเล่นน้ำ เธอใส่ชุดบิกินี่ด้วยครับ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่า นายหญิงคนนี้เธอดูดีมากๆ มีสัดส่วนทุกอย่างที่เป็นของผู้หญิง มีส่วนเว้าส่วนโค้งที่สวยงามมากๆ ดังนาฬิกาทราย ผมดูแล้วผมก็ได้แต่แอบกลืนน้ำลาย เสียดายในวาสนาของผม พอสักพักหนึ่ง เสี่ยชูก็ขับรถเข้ามา นายหญิงก็เล่นเดินขึ้นจากสระว่ายน้ำ แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็หายเข้าไปในบ้าน ก็คงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าทั้งสองคนเข้าไปทำอะไรกัน ผมก็เลยไปหางานอย่างอื่นทำต่อดีกว่า หลังจากนั้นเพียงไม่นาน เสี่ยชูก็ขับรถออกไปครับ เสี่ยชูมาแค่แป๊บๆหนึ่ง พักเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่เสมอๆ เสี่ยชูมักจะแวะมาที่นี่แค่อาทิตย์ละ2 ครั้งเท่านั้น และอยู่มาไม่นาน เสี่ยชูไม่ได้มาที่บ้านหลังนี้เป็นอาทิตย์เลยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมกัน แล้วจู่ๆ เมื่อเวลาตอนเย็นๆ นายหญิงก็รีบมาหาผมและบอกว่า นี่นี่นาย เดี๋ยวนายแกล้งว่าฉันน่ะเป็นเมียของนายหน่อยนะ รู้เปล่า พอดีว่าเสี่ยชูอะโทรมาหาฉันน่ะว่าเมียของเสี่ยชูอะจะมาที่บ้านหลังนี้อะเพราะว่าเมียของเสี่ยชูคิดว่าเสี่ยชูอะจะเอาเมียน้อยมาเก็บเอาไว้น่ะ ผมตกใจมากๆเลยครับ แล้วก็บอกว่า ผมจะทำได้เหรือครับนายหญิง ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย นายหญิงจึงบอกว่า เอาเถอะน่า เล่นไปตามบทเถอะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ผมจึงตกลง แล้วไม่กี่อึดใจ เสี่ยชูก็มาพร้อมกับเมียของตัวเอง ทั้งคู่ได้เรียกผมกับนายหญิงคนนี้ไปพบ แล้วก็ต้องเล่นบท ว่าผมกับนายหญิงเป็นผัวเมียกันจริงๆ แต่เมียของเสี่ยชูนั้นก็ยังไม่เชื่ออย่างสนิทใจ เมียของเสี่ยชูขอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ สัก 2-3 วัน เพื่อจะดูพฤติกรรมของผมและนายหญิงว่าเป็นผัวเมียกันจริงๆไหม เพราะเธอเริ่มระแคะระคายบางสิ่งบางอย่างมา คราวนี้ล่ะครับ นายหญิงคนนี้ก็เลยต้องมานอนที่ห้องของผม2 ต่อ 2 เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ ผมบอกตรงๆเลยครับว่า ผมเกร็งมากๆ แล้วนายหญิงก็ถามผมว่า เคยนอนกับผู้หญิงมาก่อนไหมเนี่ย นายเนี่ยตัวสั่นเชียว ผมจึงตอบไปว่า ผมยังไม่เคยครับนายหญิง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปผมคงไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ แต่นี่เป็นนายหญิง เป็นเมียของเจ้านาย เป็นเมียของเสี่ยชู ซึ่งเป็นเจ้านายของผมเอง ผมก็เลยต้องเกร็งเป็นเรื่องธรรมดานะครับนายหญิง นายหญิงเธอจึงบอกว่า อุ๊ย ไม่ต้องกังวลไปหรอก ไอ้เรื่องบทบาทแบบนี้เสี่ยชูเป็นคนแนะนำมาเอง เพื่อที่จะให้เมียของเขาเชื่อใจเขาน่ะ เออว่าแต่นายน่ะ มีเครื่องดื่มมาดื่มบ้างไหม คือว่าฉันรู้สึกอยากดื่มขึ้นมาน่ะ ผมก็ตอบไปว่า ผมไม่ดื่มเครื่องดื่มนะครับนายหญิง ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยดื่มเครื่องดื่มอะไรแบบนี้เลย นายหญิงจึงบอกว่า อะไร อะไรกันเนี่ยนาย นี่นายเป็นผู้ชายแท้ๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไม่ดื่มเครื่องดื่ม ฉันเพิ่งจะเคยพบเคยเจอนะเนี่ย งั้นนายไปซื้อมาเลย ซื้อมาให้ฉันดื่มหน่อยสิ ฉันอยากดื่มตอนนี้น่ะ ผมก็รีบรับเงินจากนายหญิง แล้วก็ไปซื้อมาให้ดื่ม หลังจากนั้นนายหญิงก็บอกให้ผมดื่มเป็นเพื่อนเธอหน่อย ผมก็เลยยอมดื่มไป แรกๆก็พอได้ แต่พอสักพักหนึ่ง ผมเริ่มมึนๆแล้วครับ แต่นายหญิงนี่สิมีอาการแปลกไป เพราะนายหญิงค่อยๆเดินเข้ามาหาผมแล้วบอกว่า ไหนๆเราก็ต้องเป็นผัวเมียกันอยู่แล้ว เราก็มาทำให้มันเป็นจริงๆ สมจริงสมจังเลยดีกว่า ผมก็เลยตอบไปว่า อย่าเลยครับนายหญิง มันไม่ดีเลยนะครับ อุ๊ย ผมว่าเราควรจะนั่งห่างๆกันได้แล้วนะครับนายหญิง นายหญิงก็เลยบอกว่า ทำไมล่ะ ทำไมนายกล้าขัดคำสั่งของฉันเหรอ นายไม่กลัวตกงานหรือยังไงกันเฮ้มา มา มาทำให้ฉันมีความสุขซะดีๆนะ เมื่อผมเจอนายหญิงบังคับผมแบบนี้ ผมก็เลยต้องจำใจทำนะครับ ผมก็เลยค่อยๆเข้าไปหานายหญิง หลังจากนั้นผมก็ทำไปเรื่อยๆ จนผมรู้สึกดีไปเหมือนกันนะครับ เท่านั้นแหละครับ ความบันเทิงได้เกิดขึ้น นายหญิงสอนผมทุกอย่าง เมื่อผมกับนายหญิงร่วมกันเล่นเป็นผัวเมียกันอย่างเต็มที่ แบบนี้ไปด้วยกันทุกๆวันที่เมียของเสี่ยชูอยู่ที่บ้านหลังนี้ พอต่อมาเมียของเสี่ยชูก็กลับไป แล้วเสี่ยชูก็เดินมาบอกผมว่า ฉันต้องขอบใจนายมากๆเลยนะ ที่นายเล่นได้สมบทบาทจริงๆเลย แถมนายเล่นได้เนียนดีมากๆ เมียของฉันก็เลยเชื่อสนิทใจเลย งั้นคราวเนี้ย ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้นายด้วยนะ เพราะว่านายเป็นคนที่ช่วยฉันไม่ให้โดนจับได้ไงล่ะ ผมก็เลยได้แต่ยิ้มแห้งๆให้เสี่ยชูไป นับตั้งแต่นั้นมาเงินเดือนของผมก็ได้มากขึ้น แถมความสุขจากคราวนั้น ผมก็ยังได้รับจนลืมไม่ลง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นอีกแล้วก็ตามที ผมก็เลยได้แต่เก็บเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ในใจตลอดไป